วันนี้เราจะมา ซ่อม iPhone XS Max นะครับ อาการทัชสกรีนไม่ได้ เดี๋ยวเรามาลองแกะเครื่องดูกันนะครับ ว่าข้างในเป็นยังไง หลังจากที่แกะเครื่องมาก็ได้ตรวจเช็คเห็นคราบน้ำ อยู่ตรงด้านล่างของ จอนะครับ เนื่องจากเครื่องนี้อาจจะเคย ทำโดนน้ำมานะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทำการแก้ไขกันเบื้องต้นก่อนนะครับ เราได้เริ่มเอา ผ้าชุบ แอลกอฮอล์ ทำความสะอาดคราบน้ำ ให้คราบน้ำที่เกาะอยู่ แห้งก่อนนะครับ แล้วทำการเอาตัว เป่าลม ไล่ดูว่าใต้สายแพนั้นยังมีน้ำอยู่หรือไม่นะครับผม หลังจากที่ทำความสะอาดเรียบร้อยเรานำจอใหม่เข้ามาใส่แล้วก็เทส ระบบทัชสกรีนดู ก็กลับมาใช้งานได้เหมือนเดิมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สนใจติดต่องานซ่อม ช่องทาง Facebook และ LINE หรือโทร 094 632 0990 ยินดีให้คำปรึกษาและประเมินราคาซ่อมก่อนตัดสินใจซ่อมทุกครั้งนะครับ งานซ่อมมีประกัน 30 วัน ทุกชิ้นงานนะครับผมครับ